ธุรกิจเครือข่ายมันก็เหมือนกันหมดแหละ เคยทำมาแล้ว ไอ้นู่นก็สมัครมาแล้ว ไอ้นี่ก็สมัครมาแล้ว สมัครสมัครสมัคร สมัครมาเยอะแยะมากมายเลย เคยทำหรือเคยสมัครทำได้กับไม่ได้ทำอันนี้ต่างกันนะครับ โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจนะ ฮะคือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่าเคยทำหรือเคยสมัคร โอเคไหม เคยทำคือทำจริงๆ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคจริงๆนะครับ แต่เคยสมัครเนี่ย แค่สมัครสมาชิกอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำอะไร ไอ้นู่นก็สมัครมาแล้ว ไอ้นี่ก็สมัครมาแล้ว สมัครสมัครสมัคร สมัครมาเยอะแยะมากมายเลย นะฮะอายุน้อยร้อยค่าย อายุเยอะร้อยค่าย <laughs> เคยสมัครมาหมดแล้ว แต่แค่สมัครอย่างเดียว แต่ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เรียกว่าสมัครครับ ไม่ได้ทำนะโอเคไหมถ้าแค่ทำแค่นี้ก็ไม่เกิดรายได้หรอก แต่ถ้าหากว่าทำเคยทำมาแล้วทำอะไรบ้าง โอเคไหม เคยทำมาแล้วเคยทำมาแล้วก็ไปแนะนำไงแนะนำคนนู้นแนะนำคนนี้แนะนำคนนั้น นะครับ คำถามต่อมาคือ แนะนำได้ไหม แนะนำได้ไหมถ้าแนะนำไม่ได้เท่ากับว่าการทำงานนั้นไม่เกิดประสิทธิภาพและไม่มีประสิทธิผล ก็ไม่เกิดรายได้อยู่ดี ถูกไหม อันนี้เราเอาเหตุผลมาคุยกันนะว่าทำไมทำมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เกิดรายได้ไอ้นู่นไอ้นี่โอ้สารพัดเลยโอเคไหม แล้วถ้าหากว่าแนะนำได้ ทำตามแผนการตลาดได้ไหม ผมบอกว่าก็ทำได้นะก็มีรายได้เข้ามาอยู่แต่ไม่เห็นได้เป็นแสนๆเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ คุณสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้มากพอหรือเปล่าคุณทำมานานแค่ไหน ก็ต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองอะว่าเราทำได้หรือเปล่า ว่าเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้หรือเปล่าตามแผนการตลาดหรือเปล่า ถ้ายังทำไม่ถึงก็ยังไม่ได้ครับ เอาง่ายๆเลยสิ่งที่เราทำตอนนี้ มีรายได้ถึงแสนไหม สมมติว่าทุกคนถึงแล้วกัน เมื่อมีรายได้เกินแสนแล้วเนี่ยใช้เวลาทำมากี่ปีใช้เวลาสะสมประสบการณ์มากี่ปีแล้ว คือเหตุผลมันมีอยู่ครับเพราะผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายครับถ้าเราทำตามแผนการตลาดได้เขาก็จ่ายได้ครับ แต่ถ้าหากว่าทำตามแผนการตลาดแล้วบริษัทจ่ายไม่ได้ ไม่ต้องทำ บริษัทนั้นไม่มั่นคงละ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีรายได้เลย ผมว่านะทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอ่ะ ไม่มีใครที่จะสามารถตอบตัวเองได้เท่ากับตัวคุณเองหรอก ว่าทำไมคุณทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้เข้าใจเหมือนกันว่าแค่สมัครหรือว่าทำแล้ว แนะนำได้ไหมสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้ไหม ถ้าแนะนำได้ตามแผนการตลาดหรือเปล่า ถ้าตามแผนการตลาดแล้วบริษัทจ่ายไม่ได้นั่นคือบริษัทไม่มั่นคงแล้ว ไม่ต้องทำต่อครับเสียเวลา ซึ่งถ้าเกิดทำได้บริษัทจ่ายได้ครับจะเอาวันละเท่าไหร่อ่ะวันละพันหรือวันละ15,000ทำได้บริษัทก็จ่ายได้ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นทำได้กับไม่ได้ทำอันนี้ต่างกันนะครับทำได้ก็มีรายได้ครับเพราะนี่คือการตลาดเครือข่ายที่ไม่ใช่ขายตรงนะ เครือข่ายก็คือเครือข่ายครับ MLM Story สวัสดีครับ